โอ้ สองตัวเลยครับ มีโตอยู่ครับ มีโตอยู่ ดิ้นดึกๆ อยู่ครับ มาครับ มายามลุ้นนำกันเบิ่งครับบัดนี้ คืนฝันว่าได้มายามบั้งลันครับ คิดมันหลายจนฝันเห็นครับ <laughs> แต่ว่าเฮาสิยามหลังสุดท้ายไปนะครับ เพราะว่ากระสอบอยู่ฝั่งทางพี้นะ มาเก็บตั้งแต่หลังสุดท้าย ยามกลับคืนคือว่าล่ะครับ ใส่เฮา สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับบ่าวอ๋อง มื้อนี้กะว่าสิพามาใส่บั้งลันครับ ขี่รถใส่นำฮ่อง ฮ่องข้างทางนะครับ มันสิมีหนอง หนองแบบมีปลาไหลมาก่อนนะครับ สิใส่หม่องละสองหลัง สองหลังครับ อยู่ใกล้ๆ บ้านนี่แหละ บั้งลันของเฮาก็มีอยู่แปดหลังคือเก่าครับ เหยื่อของเฮามื้อนี้ก็สิเป็นเหยื่อสมองหมูนะครับ ที่ผ่าออกจากหัว แม่เพิ่นเอาไปต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว แล้วก็กุ้งฝอยตะโดนแล้วครับ แล้วก็บักหอย แล้วก็ปลาขาวน้อยนะครับ มาร่วมกันลองเบิ่ง สูตรนี้สิเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ ไปใส่นำกันเบิ่งครับ หลังแรกของเฮาครับ เสร็จเรียบร้อยครับ จุดแรกของเฮานะครับ ใส่ไว้ข้างทางนะครับ มันจะเป็นฮ่อง สิใส่ไว้จุดละสองหลัง สี่จุด จุดละสองหลัง สี่จุดนะครับ เพราะบั้งลันเฮามีแปดหลัง ไป หาหม่องใหม่ก่อนครับ ไปต่อเลย จุดที่สองครับ จุดที่สองผมสิใส่นำไฮ่นานะครับ ข้างทางสองหลัง ฝั่งพุ้นหลังหนึ่งครับ ใส่มาแล้วนะครับ ช่วงนี้ช่วง 4 โมงแลงครับ ใส่พอดี เหยื่อสิหมักไปในตัวเลยครับ ต่อจุดสามเลยครับ จุดที่ 3 ของเฮานะครับ สิเป็นห้วยสงครามเนาะ เป็นกลางฝั่งมันสิเป็นฮกๆ ครับ ผมสิใส่ไว้อีกจักสองหลัง ช่วงนี้น้ำกำลังไหลค่อยๆ เบาๆ ครับ มันฮกๆ เป็นตามีปลาไหลอยู่ดอกครับ ผมว่า หลังที่ 2 ของจุดที่ 3 ครับ สิพาไปใส่จุดที่ 4 จุดสุดท้ายเนาะ ใส่นี่มันแล้วกัน บ่เหมาะปานใดครับ แต่ว่าลองใส่เบิ่งซื่อๆ โอ้ กบน้อยโดด เรียบร้อยครับ พาไปหม่องสุดท้ายเลยครับ บัดนี้เหลืออยู่สองหลังเนาะ บั้งลันของเฮา จุดสุดท้ายครับ จุดสุดท้ายที่เป็นสาต่อกับไฮ่นาครับ ติดกัน แต่อีกหลังหนึ่งผมใส่ไว้ฝั่งพุ้นแล้วเนาะครับ แต่ว่าอีกหลังหนึ่งอยู่ติดทาง ผมสิใส่ไว้ทางพี้เนาะ หลังสุดท้ายของเฮามื้อนี้ เรียบร้อยครับ ใส่บั้งลันของเฮามื้อนี้เนาะ แปดหลัง สี่จุด จุดละสองหลังนะครับ บรรยากาศ 5 โมงแลงพอดีครับ ไปรอลุ้นนำกันมื้ออื่นเช้าตอนสายๆ นะครับ ตอนนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อน มาครับ มายามลุ้นนำกันเบิ่งครับบัดนี้ คืนฝันว่าได้มายามบั้งลันครับ คิดมันหลายจนฝันเห็นครับ <laughs> แต่ว่าเฮาสิยามหลังสุดท้ายไปนะครับ เพราะว่ากระสอบอยู่ฝั่งทางพี้นะ มาเก็บตั้งแต่หลังสุดท้าย ยามกลับคืนคือว่าล่ะครับ เฮาใส่หลังแรก ใส่มาแต่พุ้นล่ะครับ มาแต่ตีนบ้าน ในบ้าน ยามยามมายามหลังจุดสุดท้ายกลับปั๊บไปครับ อีกหลังหนึ่งใส่ไว้ฝั่งพุ้นนะครับ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อน บ่มีครับ หลังนี้ มีโตอยู่ครับ มีโตอยู่ ดิ้นดึกๆ อยู่ครับ ได้ยินบ่ครับ ดิ้นดึกๆ อยู่ ไปเบิ่งโตนำกันครับ เทหม่องนี้บ่ได้ครับ เพราะว่ามันหก เทเบิ่งโตก่อนครับ ว่ามันมีโตใหญ่บ่ โอ้ สองโตเลยครับ สองโตครับ ช่วงนี้มีแต่โตน้อยเข้า โตใหญ่บ่เข้า อนุญาตใส่แง่งก่อนครับ ไปลุ้นหลังต่อไปครับ มา อีกจุดหนึ่งครับ ใส่ไว้ในห้วยสงครามนี่นะครับ สองหลังเนาะ ใส่ไว้ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ หลังหนึ่งใส่อยู่พุ้นละ โอ้ น้ำบกลงครับ น้ำบก ฝนบ่ตกนะครับ เมื่อคืน ห้วย น้ำมันไหลลง บ่มีครับหลังนี้ น้ำบก โอ้ หลังนี้ทรงคืออยู่ครับ มีโตอยู่ครับ ได้ยินเสียงดิ้นบ่ครับ โอ้ย ถืกหลังเว้นหลังครับ ไป ตัวใหญ่ปะ เบิ่งดูครับ โอ้ ใส่หมากคูนอีกแล้วครับ จุดที่สามครับ จุดไฮ่นาเนาะ จุดนี้ก็ใส่ไว้สองหลังครับ โอ้ น้ำบกบ่ โอ้ มีอยู่ครับ เห็นน้ำหน่อยๆ ว่าแม่นบ่มี น้ำมันบกนะครับ ได้ยินเสียงดิ้นบ่ครับ ตึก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  นี่คือปลาไหลมีครับ ปลาไหลเข้า โอ้ ไซเดียวอีกแล้วครับ ไซเก่า ตัวใหญ่มันบ่ออกจากฮูบ่ ยามนี้ ไซนี่ก็พอดีกินแหละครับ หมากคูน น้ำบกบ่ครับนี่ น้ำบกจักหน่อยครับ ตีหนักๆ อยู่คือบ่ดิ้น โอ้ หลังนี้ก็บ่ถืกแล้วครับ ถืกจุดละหลัง อิหยังวะ <laughs> สลับกันพร้อมว่า จุดที่ 4 จุดแรกเมื่อวานนะครับ สุดท้ายแล้วครับ มาลุ้นกัน โอ้ น้ำบกทุกหม่องเลยครับ นะ มดขึ้นพร้อม ว่างเปล่าครับหลังนี้ มาเบิ่งหลังสุดท้ายครับ โอ้ มีอยู่ครับ มีอยู่ ดิ้นดึกๆ เบาๆ ว่ามันบ่มี แต่ว่าบ่ตัวใหญ่หรอกมั้ง คิดว่านี่ ไปเบิ่งตัวนำกันครับ มันตัวส่ำใด โอ้ สองตัว ตัวน้อยครับวะ นี่เอาไปปล่อยแล้วจังซี่ครับ ปล่อยสา ไปเบิ่งปลารวมนำกันอยู่บ้านครับ บัดทีนี้ ทำงานแปดหลัง เอ้ย ทำงานสี่หลังครับ ใส่แปดหลัง บั้งลันของเฮา ในรอบนี้เนาะครับ คลิปนี้ ถือว่าหมานอยู่ครับ แต่มันหากตัวน้อยจักหน่อยเนาะ <laughs> มาฮอดบ้านแล้วครับ เดี๋ยวมาเทเบิ่งปลาไหลปลารวมนำกันครับมื้อนี้ เสียงเดี๋ยวมันตัวน้อยครับ <laughs> ตัวพอดีกินเลยครับ แต่บ่น้อยปานใด มันหมากคูณ เฮ็ดหยังกินดีครับพี่น้อง ปลาไหลเฮามื้อนี้ ผู้ใดอยากให้บ่าวอ๋องเฮ็ดหยังกะคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ว่าจะผัดเผ็ด อ่อม ต้ม ย่างได้เบิดครับ ปลาไหลนะครับ ปลารวมเฮา ทำงานสี่หลังครับ ใส่แปดหลัง เอามันตัวใหญ่กว่านี้มันสิได้น้ำหนักกว่านี้อยู่ครับ นี่ได้ประมาณครึ่งโลนี่ ปลาไหลบ้านเฮาขายโลละ 100 นะครับ เอ้ย โลละ 200 นะครับ ครึ่งโลก็ประมาณ 100 ครับ ตัวใหญ่ตัวน้อยราคาส่ำกันเบิด มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พ้อกับบ่าวอ๋องคลิปหน้า สวัสดีครับ